กำปั้นทุบดินเลย คือว่าเกิดมาเพื่อได้สิ่งก็ดีที่สุด แค่มนุษย์จะได้ จำไว้ที่ก่อนแต่ เกิดมาเพื่อได้สิ่งก็ดีที่สุดแค่มนุษย์ควรจะได้ แต่เราจะสรุปว่าให้ได้สิ่งก็ดีที่สุดแค่มนุษย์ควรจะได้นี่เพราะการทำหน้าที่ เราต้องเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ เมื่อมนุษย์เกิดมาเพื่อจะได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้แล้วมนุษย์ต้องทำหน้าที่ของมนุษย์ มนุษย์ต้องทำหน้าที่ของมนุษย์นี่จำไว้ก่อน คราวนี้อะไรคือหน้าที่ ภาษาไทยเรียกหน้าที่ภาษาบาลีเรียกธรรมธรรมะ ธรรมะหรือพระธรรม